สำหรับคุณที่ยิงแอดบน Facebook เพื่อขายสินค้าของคุณอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมได้สร้างตัวอย่างกลุ่มเป้าหมาย 100 กลุ่มเป้าหมาย เอาไว้สำหรับการยิงแอดโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อช่วยให้คุณสามารถยิงแอดได้แม่นยำมากขึ้น กลุ่มเป้าหมาย 100 กลุ่มเป้าหมายเนี่ยอยู่ในรูปแบบของ e-book นะครับ คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th พวกเราเป็นมือยิงแอด Facebook ของประเทศไทยนะครับ วันนี้พวกเราได้ทำ e-book เพื่อช่วยคุณค้นหากลุ่มเป้าหมายเจ๋งๆสำหรับธุรกิจของคุณเลยนะครับ e-book ที่พวกเราทำขึ้นมาเนี่ยจะแสดงตัวอย่างของกลุ่มเป้าหมาย 100 กลุ่มเป้าหมายนะครับ เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยมีทางเลือกในการยิงแอดนอกเหนือจากกลุ่มเป้าหมายที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เป้าหมายของ e-book ที่เราทำขึ้นมาก็คือ เราอยากให้คุณมีกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เพื่อจะช่วยคุณเนี่ยยิงแอดได้แม่นยำมากขึ้น และอยากจะช่วยทำให้ค่าโฆษณาของคุณถูกลงนะครับ เพราะคุณสามารถที่จะยิงแอดไปที่กลุ่มเป้าหมายอื่น ๆ ที่คู่แข่งของคุณอาจจะยังนึกไม่ถึงและยังไม่ได้ใช้ในการทำโฆษณา มาดูข้างใน e-book ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือ e-book ไฟล์ตัวนี้นะครับ 100 กลุ่มเป้าหมายที่เราคิดขึ้นมาเพื่อช่วยคุณยิงแอดบน Facebook นะครับ ในสารบัญคุณจะเห็นเลยเรามีกลุ่มเป้าหมายพนักงานออฟฟิศกลุ่มผู้บริหาร คนรุ่นใหม่ ครอบครัวเกษตรกรคนมีลูกเราพยายามคิดนะครับว่ามีกลุ่มอะไรบ้างที่คุณสามารถนำไปใช้ในการยิงโฆษณา กลุ่มนักขาย กลุ่มฝ่ายบุคคล เจ้าของโรงงาน แล้วก็มีคนที่เป็นอาชีพต่างๆ เรายังมีคนที่สนใจหารายได้เสริมโอกาสทางธุรกิจประกันตามหน้าจอที่คุณเห็นนะครับ สุขภาพรถมือสองเต็มไปหมดเลยครับ นี่มาจากประสบการณ์ที่เรายิงโฆษณาให้กับลูกค้าเราก็มาคิดเป็นกลุ่มเป้าหมาย ผู้ชายสนใจรถหรูผู้ชายสนใจกระบะ ผู้ชายสนใจฟุตบอล ซึ่งในความหลักเป็นจริงแล้วคุณสามารถนำหลากหลายกลุ่มเป้าหมายไปยิงโฆษณาได้เลยนะครับ นี่มาดูข้างในอีกว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นประมาณนี้ กลุ่มเป้าหมายพนักงานออฟฟิศเราก็จะคิดมาแล้วว่าพนักงานออฟฟิศมีอะไรบ้าง คุณสามารถจะพิมพ์เข้าไปในระบบ โฆษณาของคุณเพื่อสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ได้เลย แล้วคุณอาจจะปรับแต่งหน่อย เช่นประเทศไทยคุณอาจจะเหลือกรุงเทพปริมณฑลคุณอาจจะขยายช่วงอายุหน่อยก็สามารถทำได้นะครับ ของเรามี 560,000 คนสำหรับกลุ่มเป้าหมายนี้ แบบเนี้ยคุณสามารถทำได้เราทำทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะครับ ใช่คุณแล้วแต่ว่าคุณใช้ภาษาอะไรในการใช้ Facebook นะครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายอยากให้คุณเห็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ในที่ไฟล์ที่คุณซื้อก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันครับ E-book 100 กลุ่มเป้าหมาย ราคาเพียง 490 บาทเท่านั้นนะครับ เราจัดทำมาเป็นไฟล์ PDF คุณสั่งมาคุณสามารถเราจะส่งไปคุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆ เราแถมฟรีเป็นหนังสือนะครับ เราจะจัด พิมพ์ออกมาเป็นหนังสือขนาด A4 นะครับ แล้วส่งให้คุณทางไปรษณีย์ตามหลังไปนะครับ แต่ออกตัวก่อนเราออกหนังสือนี้เป็นรูปแบบพิมพ์นะครับพิมพ์ออกมาจากปรินเตอร์ คุณภาพจะสู้หนังสือจริง ๆ ไม่ได้นะครับ แต่เราทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก ในกรณีที่คุณอยากจะจดบันทึกอะไรลงไปในตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ทั้งหมดนี้เราทำมาจำนวนจำกัดเท่านั้น ถ้าคุณสนใจผมแนะนำให้คุณสั่งซื้อเลยตอนนี้นะครับ ถ้าคุณรอช้าถ้าสินค้าหมดอาจจะต้องรอนานนะครับ สั่งซื้อได้ที่ LINE ของบริษัทเรานะครับ LINE @SME JUMP สัญลักษณ์ @SMEJUMP นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 061-519-7733 061-519-7733 E-Book เล่มนี้ดีจริง ๆ นะครับ รับรองไม่ผิดหวัง รีบไลน์เข้ามาได้เลยครับ